เมื่อ3 วันก่อนครับ เวลาเมื่อแลงละ มีเหตุเกิดคนเป็นลมครับ ในบ้านหลังหนึ่ง ที่บ้านต้นขามตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โอ้เจ้าของบ้านก็เดือดร้อนละครับ ฮ้อนเนื้อฮ้อนใจเป็นลมเหมือนร่างจะเป็นอย่างนักก่อยนะ อย่างใดก็ต้องฮ้อง รถกู้ชีพรถกู้ภัยหรือรถพยาบาล เยอะอย่างใดมันก็ทนมันสะดุ้งเนาะสะดุ้งแล้วก็ เป็นว่ากังวลใจก็ลืมไปหมดเอ๊ะจะฮ้องอย่างไรฮะ ก็ เลขที่สายด่วนเนี่ย1669อีกครับแม่งอ๋อนั่นนะฮ้องไปครับ ปรากฏว่า ตังผู้รับสายก็บอกว่าตอนเนี้ยบ่มีรถว่างสักกันเนาะ ก็ยังบอกมาสักเตื้อก็ฮ้อนใจแหมโทรไปซ้ำแหม กำนี้โดนเอกปัดใส่ละ ว่าโห เจียงใหม่ไม่ใช่มีคุณคนเดียวเหรอมันมีเป็นร้อยเหรอ ไปเห่งน้ำเหลือเนาะ ปดโทษญาติเปิ้นโคตรครับ ญาติเปิ้นว่าโอ้อู้อย่างนี้เนาะคนจะเป็นจะตายมาขอความช่วยเหลืออู้จะอีกะโอ้ถ้าบ่ อยากจะขอความช่วยเหลือตึงมาโทรมาไอ้หรอ ก็พอดีครับมันมีรถกู้ภัย กู้ชีพของมูลนิธิรวมใจอพปรอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ย เปิ้น มีคิวว่างพอดี คือเปิ้นไปส่งคนไข้ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งใกล้ๆเนี่ย เปิ้นก็ได้รับ การแจ้ง ทางศูนย์วิทยุคือแจ้งทั่วไปนี่แหละ เปิ้นก็บ่ได้เจาะจงว่าคนนั้นมาคนนี้มานะเปิ้นได้ยินเปิ้นฟังมาก่อนครับ มาดูคนไข้ มาเพื่อจะนำส่งโรงยาเถอะเพราะว่า คนญาติเปิ้นก็ใจบ่ดีเนาะ เจ้าที่เปิ้นก็ดีเพราะว่าเปิ้นได้รับการเรียนมาแล้วเนาะว่า กู้ชีพอย่างใด เยอะอย่างใดจะให้คนไข้ปลอดภัยก่อนถึงหมอนะ เปิ้นก็เนี่ยครับ มาดูอาการดูอย่างประเมินอาการแล้วก็วัดความดันอย่างเรียบร้อยละ ใส่อย่างอุปกรณ์อย่างเรียบร้อยแล้วก็ปาขึ้นรถครับ ไปส่งโรงยาพุ่นละ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เปิ้นบอกว่าอีครับ เปิ้นว่า ขีดความสามารถของเปิ้นเนี่ย ส่งได้กะในเขตอำเภอเมืองเนอะ เขตนอกอำเภอเมืองนี้ไปมาได้เปิ้นถือว่านอกเขตครับ กำเนี้ยไผที่จะฮ้องรถอย่างกู้ชีพกู้ภัยอย่างนี้นะเอาไปส่งโรงยาตั้งรอบนอกนี่นะ ต้องกึดให้ดีต้องถามให้ดีว่าไปส่งตึกที่ไหนนะถ้ามันจะเสียเวลาครับ ถ้าช่วยบัตันก็เสียชีวิตเนาะ ต้องถามให้ดีๆถามให้แค่นๆว่า ไปได้ตึกไหนเพราะว่าคนไข้คนนี้เปิ้นมีบัตรทองอยู่ที่เขตอำเภอสารภีเปิ้นไปโรงพยาบาลสารภีครับหน่วยกู้ภัยก็ต่อรองว่าถ้าผมไปผมก็จะมีความผิดละเนาะ1669นี่ ถึงแม้จะฉุกเฉินก็จริงแต่ว่ามีขีดจำกัดครับไผพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่มีญาติป่วยฉุกเฉินจะเป็นจะตายนะ1669นะเปิ้นก็มี คนไข้นักเนาะ วันนึ่งเป๋นร้อยๆ เปิ้นว่านะ ฉะนั้นสอบถามหื้อดีๆ ถ้าบ่อั้นจะเสียสตางค์นักครับ เพราะเขาจะยู้เข้าโฮงยาเอกชนใก้ๆ นั่นละ